นะครับตอนนี้นะครับท่านประธานนะครับท่านสจ.สุปราณีเกิดมูลนะครับได้เป็นประธานนะครับจุด บูชาธูปเทียนบูชาเครื่องบวงสรวงนะครับพร้อมกับนะครับ เครื่องเซ่นไหว้ต่างๆนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เขียนชื่อเขียนเสียงเรียงนามนะครับอธิษฐาน จุดตั้งลุ่มนะครับที่หน้าพระเจ้าทันใจเทวาเนรมิตนะครับ
อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวมชีพบังคมบาทอภิวาทน้อมประนม สมพุทธศาสดาผู้เลิศกว่าเทวดาทั่วองค์ ทรงแสดงธรรมสวัสดิ์เจริญศรีตามระบอบหนึ่งข้าน้อมพระธรรมสำหรับขจัดมืดมน ผู้ดำรงธรรมทายาทแห่งมุนีนาถจรธรรมนำสิ่งสวัสดิ์มีความชอบในตนเดชะผลเพื่อประนามพัสดุสามสิ่งเลิศเป็นที่เกิดสิริสวัสดิ์ขจัดซึ่งสิ่งอันตราย มีสุขกาย ภลิตวานเมตังสเมตาพระทัน ตา อาเวหิตาจิตังปริตังพานัน โต ยังพระทันตา ธัมมัสสวน กาโร อะยัม พระทันตา ธัมมัสสวน กาโร อะยัม พระทัน ตา พุทธกังวารังอิมังสะมังสังสุรังคันทังปารมาจายัง อาหังอภิปูชยามิ มีนานารังพันเชิญเท ครับตอนนี้ก็จะได้สรรเสริญระหว่างตีรอเทวดาเจ้าวังกัดเสวยนะครับเนาะ ความสำเร็จความรุ่งเรืองและสิ่งที่เป็นความสุขเงินทองของไหลมาเทมา ขอมีความสุขเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานการเงินจากค้าขายก็ขอซื้อง่ายขายของมีความของตัวทั้งการเงินการงาน นะครับณ บัดนี้นะครับ
ทาจิตแด่พระอาคามิสิริสาโรนะครับ ตอนนี้ก็ท่านก็จะ ได้รับ มอบเป็นเจ้าอาวาสนะครับก็ได้เป็นพระอธิการนะครับ เจ้าอาวาส พระอริเฮืองนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอกราบประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็อีกท่านนะครับวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากท่าน ปลัดนะครับ ท่านปพิพัฒน์นะครับ วันนี้ก็ให้เกียรติกับคณะศรัทธาวัดบ้านห้วยกันทานะครับได้มาร่วมงานใน วันนี้นะครับพิธีสรงน้ำพระธาตุก็ซึ่งจะทำขึ้นเป็นประจำทุกปีนะครับ ปีนี้ก็เป็น คงจะเป็นปีที่2นะครับ ก็จะถือว่า เป็นประเพณีพื้นบ้าน เป็นอาคามิสิริสาโรนะครับ ก็เนื่องที่จะได้รับดำรงตำแหน่ง รับเป็นเจ้าอาวาสนะครับเป็นเจ้าอาวาสวัดห้วยกันทาของเรานะครับ ซึ่งท่านก็ได้จำพรรษาอยู่กับวัดห้วยกันทามานานหลายปีนะครับ ก็ จำไม่ได้ละผมจำไม่ได้คงประมาณ 4 5 6 7 ปีแล้วนะครับท่านก็ ครับในระหว่างที่ประธานนะครับจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะครับกระผมก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับได้ประนมมือ พร้อมกันด้วยนะครับ ได้ไหมครับ ได้ไหมครับ
ท่านประธานเนาะครับเนาะก็ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเนาะครับเนาะเป็นที่เรียบร้อยเนาะครับเนาะ ครับ ลำดับต่อไปก็จะได้กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันเนาะครับเนาะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เอาได้ ไว้ที่หัวเลยเด้อ เอาได้ไว้ที่หัวเลย ดึงได้สายสิญจน์วาง
สังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสร
ตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะ ทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตา สังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต
นะครับพระธาตุมหาพรหมนะครับ วันนี้ก็ถือเป็นวันสำคัญนะครับของคณะศรัทธา วัดบ้านห้วยกันทา วันนี้ก็เป็น วันขึ้น15ค่ำนะครับเดือน9เหนือนะครับก็ถือยึดถือเอาเป็นประเพณีนะครับสรงน้ำพระธาตุ ประจำหมู่บ้านประจำถิ่นนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับหากว่าท่านมีวัตถุมงคลนะครับ หรือที่ท่านเตรียมมาแล้วนะครับ อาจจะมีความประสงค์ที่จะนำไปบรรจุที่พระธาตุนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับ นำไปบรรจุได้นะครับเพราะจะมีภาชนะ ที่จะ บรรจุขึ้นที่พระธาตุนะครับพระธาตุมหาพรหมนะครับ ก็ขอเรียนเชิญได้นะครับหลังจากเสร็จพิธี บรรจุวัตถุมงคลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับกลับมายังประลำที่เดิมนะครับที่ทำพิธีนะครับ เราก็จะได้ทำพิธีประเคนครับถวายพระพุทธประเคนจตุปัจจัยนะครับ รับพรจากพระคุณเจ้าเป็นลำดับต่อไปนะครับแต่สำหรับตอนนี้นะครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับได้ขึ้น
ชยันโต
ได้ไปบรรจุนะครับ
โพ
ที่พระบรมธาตุนะครับ
ธิยาโมเลสกยานังนันทิวัตโนเอวังตวัง
วิชโย
โยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเส
ปทวิ
วิโมคะเลอภิเสเกสาพระพุทธานังอาคาปัต
โต
ปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปภาตัง โหติตังสุขโนสุโม โต
จะสุยิ
ยิทังพระมจาริสุปทาขินังกายกรรมังวาจากรรมัง
ค่อยๆปล่อยเนาะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
ปรา
กินังปทาขินังมโน
เส้น เส้นใต้
กัมมังปณิทิเต
ปล่อย
ปทา
เวลาดึงขึ้นนี่เอาเส้น
ขินานิกาทวนรพันธ
เหนือ เวลาปล่อยก็ปล่อยเส้น
เต ปทาขิเน
ใต้ ครับ อะไรตั้นปล่อยนะ ระวังมือนะลูก ได้ ได้อยู่ได้อยู่ พอละ
1 2 3นะครับ
นี่เราก็ใส่ที่หลังเอา
ตอนขาขึ้นให้ดึงเส้นเหนือนะครับ ขาขึ้นให้ดึงเส้นเหนือขาลงให้ดึงเส้นใต้นะครับมันมีสองเส้นนะครับ ตอนขึ้นคนที่ถือทางเส้นใต้ต้องปล่อยมือนะครับ ดึงเส้นเหนือนะครับ มันมีสองเส้นนะครับ ขาขึ้นนี่ต้องดึงเส้นเหนือนะครับ ขาลงต้องดึงเส้นใต้นะครับ เอาปล่อยครับปล่อยให้มันน้อยครับ เส้นทางซ้ายมือนะครับเป็นเส้นทางทิศใต้นะครับ เส้นทางขวามือเป็นทางเส้นทิศเหนือนะครับ มันเป็น นะครับดึงเส้นใต้ครับเส้น สาวเส้นเหนือครับ สาวลงครับเส้นใต้ปล่อยนะครับ สาวเส้นเหนือลงครับ เส้นใต้ ปล่อยมือนะครับ นี่คือปฐมฤกษ์นะครับ จะมีแหมรอบหนึ่งตอนตีละครั้งคว่ำนะครับนั่นบรรจุพระบรมสารีริกธาตุเป็นงานใหญ่นะครับ เดี๋ยวจะต่อได้สายสิญจน์ลงไปตั้งลุ่มปูนนะครับแหมครั้งนะครับ คงจะแหมหลายปีอยู่นะครับ คณะสัตยาท่านใดที่มีสร้อยคอเก่าๆนะครับจะบรรจุก็ได้นะครับ
คอใหม่ก็ได้
นะครับ ขันนี้ก็ ท่านทวัฒน์เรนเรืองพร้อมกับคุณนายไอรดานะครับเรนเรืองก็มอบให้นะครับพอดีตรงงานเป๊ะเลยครับมาทันเวลาพอดี ใส่วัตถุมงคลนะครับ
จริงเหรอ มันดูท่าทางเหมือนจะ
เขาเอิ้นมาว่าเอา สตางค์อย่างมันนั่นโฮผ้าขาว
ร้องแล้วเดี๋ยวจะเอา
เขาร้องแล้วมันหัว
โอเคปล่อย
นะครับ สา ธุ สาธุ สาธุ อนุโมทามิ
เดี๋ยวพระเจ้าลูกปัตตันนะ ว่าแล้ว เปิดบอกว่าเพราะชั่วทันทีอ่ะ
นะครับ
ไก่ขึ้นอย่างเดียวบักไก่ลงอ่ะ
อย่างเดียวถ้าพร้อมก็ ยกมือบอกนะครับ ครับ ฮะ
ครับนี่คือเลขถังน้ำมนต์นะครับ
อูไทยกับ คนแรกนะครับเอาเมืองของไทยผมนะครับ
เตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต ปราวิโกปะเร อภิเส เกสัพพพุทธา
นังอาคาปะโต ยถติสุนาคาตังสุ
มังคลังสุปปาตังโหติตังสุขโนสุโม
อ๋อครับ
โต
ระหว่างที่ จะมีปัญหาอย่างเกี่ยวกับทะเบียนราษฎร์อย่างต่างๆนะครับเราไปปรึกษาท่านได้นะครับ ไปปรึกษาท่านได้นะครับ ท่านจะพร้อมให้การปรึกษานะครับเกี่ยวกับทะเบียนอย่างต่างๆนะครับเนาะ ครับท่านต่อไปนะครับก็ขอเรียนเชิญท่านนายกครับท่านนายกนะครับเนาะท่านนายกชัดนะครับเป็นยา ต่อไปผมก็ขอเรียนเชิญลองผม เอาไปนะครับ เอาท่านร้องเลยครับท่านร้องอุดมครับ รองอุดมเนาะ อยู่หลังอยู่กัน ต่อไปนะครับกับผมก็ขอเรียนติดตัวครับปีเสาร์นี้นอกเสาร์นี้ก็พี่หน้านะครับได้ห้องงามห้องที่ออนปีนะครับ
นะครับทุกครั้งทุกงานนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ จะเย็นๆนะครับตอนนี้ท่านนะครับท่านทวัฒน์กับคุณนายไอรดานะครับเด่นเรือง ก็ได้นำสรงน้ำพระธาตุนะครับ
นะครับครับ
ครับก็ได้มาถึงช่วงสุดท้ายนะครับ การบรรจุ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าวัตถุมงคล แด่พระธาตุ ของวัด ห้วยกันทาในวันนี้ เป็นวันขึ้น15 ค่ำเดือนเก้า ก็ได้สิ้นสุดลงแล้วนะครับ ก็จะมีอย่างนี้ทุกๆปีนะครับ ที่นี่ ที่พระธาตุวัดห้วยกันทาตอนนี้ก็กำลังก่อสร้างและก็บรรจุวัตถุมงคลอยู่ นะอีกหน่อยก็จะสร้างขึ้นไปเรื่อยๆนะจนถึงยอดพระธาตุนะครับคงจะใช้เวลาประมาณสักปี2 ปีนะครับ ครับหรือว่าท่านใดที่จะมีจิตศรัทธาที่จะมาร่วม ก็ติดต่อมาได้ครับที่วัดห้วยกันทาตำบลตุงหัวอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปาง ครับสำหรับวันนี้ เทวาพระเหวสื่อวัฒนธรรมภาคเหนือตอนบนก็คงจะ พบกันตอนนี้กันนะมาเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับจะเป็นที่ไหนก็ติดตามนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ